สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ จากค่าย เนชั่น Comic นะครับ ซึ่งห่างหายกันไปนานแล้วนะครับ กับการรีวิวค่าย เนชั่น นะครับ หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ จะเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ถอดด้ามนะครับ เพิ่ง ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าซามูไร8 ตำนานแปดผู้พิทักษ์นะครับ แต่งโดยมาซาชิ คิชิโมโตะนะครับ คนแต่งเนื้อเรื่องเนี่ย ถ้าฟังชื่อแล้วจะคุ้นๆนะครับ เพราะว่าคนคนนี้นะครับ แต่งเรื่องที่ โด่งดังมากๆนะครับ นั่นก็คือนารูโตะนะครับ แล้วก็วาดภาพเองด้วยนะครับ หลังๆเขาก็ ให้เด็กๆเนี่ยไปเขียน เรื่องราวรุ่นลูกของโบรูโตะ จาก เรื่องราวของเขาเองนะครับ ตอนหลังเขาจะเป็นผู้แต่งเรื่องซะมากกว่านะครับ ส่วนภาพเนี่ยคืออากิระ โอคุโบะนะครับ ราคา 95 บาท จะบอกว่าเนชั่นเล่มนี้นะครับ กระดาษดีงามมากนะครับ รู้สึกว่า เป็นกระดาษที่คุณภาพสูงใช้ได้นะครับ หลังจากที่ซื้อมาอ่านนะ ก็แนะนำกันนะครับ เรื่องราวของซามูไร8นะครับ เขาก็จะกล่าวถึงนะครับ เด็กชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขา มีร่างกายนะครับ เหมือนกับว่าพิการนะฮะ จำจะต้องใช้เครื่องช่วย เครื่องจักรกลเนี่ย ช่วยในการทำอะไรต่ออะไรได้นะครับ เขาจะติดแงกอยู่ในบ้านนะครับ ได้แต่เล่นวิดีโอเกมซามูไรที่เขาชื่นชอบไปวันๆ เพราะว่า ทั้งขาทั้งแขนเขาเนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็ ไปไหนจากเครื่องจักรที่คอยช่วยพยุงชีวิตของเขาไม่ได้นะครับ เหมือนมีสายติดอยู่ที่หลังอยู่ตลอดเวลานะครับ พอเขาก็ บ่นเขาบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาก็หงุดหงิดงุนง่านใจอยู่ เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่สามารถไปไหนได้นะครับ เขาก็ได้แต่อาศัยโลกจินตนาการในเกมไปวันๆนะครับ เล่นเกมก็เล่นจนเก่งกาจมากมายนะครับ กับเกมซามูไรที่เขาชอบ เขาก็จะมี หมาตัวหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนคู่ใจเขานะครับ เป็นหมาจักรกล คือในเรื่องราวของซามูไร8เนี่ยมันจะ ออกแนวล้ำยุคสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีพวก ไซบอร์ก หรือว่าหุ่นยนต์จักรกลอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบการผสมผสานกันนะครับ ระหว่าง เครื่องจักร กับเรื่องราวปกติเนี่ยอาจจะไม่ชอบเนาะอาจจะ ไม่ใช่แนวก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ แอนตี้มากขนาดนั้นนะครับ หรือว่ารู้สึกว่า เปิดใจกับเนื้อเรื่องที่มันเป็นไซบอร์กได้นะครับ ก็พอจะ อ่านได้อยู่นะ ก็ เด็กคนนี้นะครับเขาก็อยู่กับพ่อเขานะครับ แล้วก็อยากจะออกไปข้างนอกเป็นอย่างมากนะครับพ่อเขาก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งที่เรียกว่าล็อกเกอร์บอล เพื่อนำมาทำให้ลูกชายของเขานะครับ ได้เดิน ได้เหินได้ออกไปข้างนอกนะครับก็ความเป็นพ่อนะครับเขาก็ดูแลลูกชายอย่างดีนะครับแต่ว่าไอ้ล็อกเกอร์บอลเนี่ยเขาไปติดต่อขอรับจากซามูไรพเนจรนะครับหรือว่าโรนิน ซามูไรที่ไม่มีนางอยู่คนหนึ่งนะครับ ไอ้ซามูไรคนนี้นะครับเขาก็เอาล็อกเกอร์บอลเนี่ยมาให้ แต่ว่าเขากลับเห็นอะไรบางอย่างที่พ่อพระเอกนะครับได้ พกเอาไว้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณซามูไรนะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าจิตวิญญาณซามูไรนั้นคืออะไรนะครับ ก็ไปไปมาๆนะครับก็ เหมือนกับมี สิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาดารุมะนะครับหลุดเข้าไปในบ้านของพระเอกนะครับพอกดปุ่มดูปุ๊บมันกลายเป็นการปลดล็อก sleep mode เครื่องจักรกลชนิดหนึ่งนะครับแล้วกลายเป็นตัวแมวนะครับซึ่งแมวตัวนี้ก็แนะนำว่าเขาเนี่ย เป็นซามูไรนะครับเดินทางมานานนะครับแล้วก็เล่าเกี่ยวกับซามูไรว่า ซามูไรเนี่ยการจะเป็นได้จำเป็นจะต้องมีร่างกายเป็นเครื่องจักรนะครับ แล้วก็จะมีคีย์เป็นพื้น แล้วก็นอกนั้นเนี่ย ทุกส่วนของร่างกายก็จะเป็นไซบอร์กไปหมดนะครับแล้วก็ จำจะต้องมีจิตวิญญาณที่ ตัวซามูไรโรนินตามหาอยู่แล้วไปเจอที่ตัวพ่อของพระเอกเนี่ย เขาก็อยากจะได้จิตวิญญาณนั้นมาครอบครองนะครับก็พยายามที่จะ ต่อรองเพื่อให้พ่อพระเอกเนี่ย เอาจิตวิญญาณที่ว่าเนี่ยในรูปลักษณ์คล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์นะให้กับเขานะครับแต่ว่าพ่อก็ไม่ยอมให้นะครับไม่รู้ว่าไปซ่อนที่ไหนนะฮะมีแค่กุญแจแต่ว่าไม่มีจิตวิญญาณจริงๆนะครับเขาก็เลย บังคับขู่เข็นเพื่อให้ได้มานะครับแล้วก็ ตกลงกับตัวลูกชายนะครับว่า ถ้าเกิดคว้านท้องให้ดูนะครับยอมตายแล้วจะยอมปล่อยพ่อของเขาไปนะครับ พระเอก ด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะช่วยพ่อเขาให้ได้นะครับก็เลย เอาดาบเนี่ยคว้านท้องตัวเองนะครับ จนตายไปจริงๆนะครับ ในระหว่างที่ตายไปนั้นเองนะครับ ก็เกิดการแปรเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งทำให้เขา ตื่นขึ้นมานะครับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าซามูไรนั่นเองนะฮะ ร่างกายก็กลายเป็นไซบอร์กนะครับหลุดจากที่เชื่อมต่อกับจักรกลปกติจะเดินออกจากบ้านไม่ได้เขาก็เดินออกจากบ้านได้นะครับแต่ร่างกายเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่า กลายเป็น ซามูไรไปจริงๆนะครับ ทีนี้ นอกจากกลายเป็นซามูไรไปแล้วนะครับเขาก็ ยังมีวิชาดาบนะครับที่เขาชื่นชอบเล่นภายในเกมมาหลายปีเนี่ยเขาก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองได้เป็นอิสระนะครับแล้วก็ได้เป็นซามูไรอย่างที่ตัวเองใฝ่ฝันเข้าต่อกรกับเจ้าตัวโกงเนี่ยจนชนะนะครับ แล้วก็นำจิตวิญญาณตัวนี้ กลับคืนมาสู่ร่างกายของตนเองนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดตำนาน ของซามูไร ซึ่ง ไอตัวเจ้าแมวเหมียวที่เขาเจอเนี่ยเขาก็อธิบายไว้ว่านะฮะเจอพระเอกเนี่ยเป็นคนที่8นะฮะ แล้วเขาก็กำลังจะไปตามหากุญแจ ดอกที่เหลือนะครับในจักรวาลแห่งนี้พระเอกก็เลย เริ่มเดินทาง สู่การเป็นซามูไรนะครับ มันก็จะมีแบบซามูไรอารมณ์แปลกๆนะฮะก็คือว่า เป็นไซบอร์ก มีจิตวิญญาณพอจิตวิญญาณมาต่อกับดาบก็จะกลายเป็นดาบคล้ายๆดาบเซเบอร์ของ Star Wars อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Holder หรือก็คือตัว หมา ซึ่งเป็นอาจจะเป็นหมารับใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคอยรับใช้เขาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ partner คอยช่วยนะครับเวลาเขาจะใช้พลังงานทีนึงก็เหมือนมีสาร เคมีหรือว่าสารบางอย่างเนี่ยหลอมรวมเข้าไปในตัวเขากลายเป็นซามูไรนั่นเองนะฮะ ทีเนี้ย ไอ้พระเอกที่เขารู้สึกว่าอยากจะออกไปข้างนอกตลอดเวลาเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเดินทางไปกับไอ้เจ้าแมวตัวนี้ด้วยนะครับ พระเอกของเราเนี่ย ก็ชื่อฮาจิมารุนะครับเขาก็ จะเดินทาง ไปในดินแดนต่างๆนะครับในจักรวาลเพื่อจะเป็นซามูไรเต็มตัวนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะออกแหวกแนวสักหน่อยถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอาจจะอ่านแล้วก็รู้สึกว่ายี้ไปเลยนะฮะหรือว่า ถ้าเปิดใจยอมรับก็อาจจะรู้สึกว่าเฉยๆในบางโอกาสนะครับอย่างผมอ่านเนี่ยผมก็รู้สึกเฉยๆนิดนึงแต่ว่า เรื่องภาพเนี่ยรู้สึกว่าใกล้เคียงกับ คนเขียนคิชิโมโตะที่เขียนนารูโตะมากนะครับลายเส้นเหมือนกันมากถ้าเทียบกับโบรูโตะที่มีคนอื่นเขียนให้เขาอันนั้นน่ะรู้สึกว่าภาพจะแย่กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่ติดตามการ์ตูนเรื่องใหม่ๆอยู่ณตอนนี้ไม่เหมือนใครดีนะฮะอาจจะมีการ์ตูนแนวไซบอร์กอยู่บ้างนะครับที่ เราจำกันได้เคยเห็นนะครับก็อย่างกันมุเงี้ยกันมุก็จะเป็นที่ไปทำเรื่อง Battle Angel นะฮะที่เป็นหนังนะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เคยเห็นก็น่าจะเป็นคนเขียน Dr. Stone นะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วเรื่องอะไรเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ แบกออกไปเลยเพราะว่าเป็นไซบอร์กด้วยแล้วก็เป็นซามูไรด้วยนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมคำว่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ